สวัสดีครับผม พบกับช่องบ่าวต้นคนเมืองเกินร้อยนะครับ ช่อง AnurakYuttagrai ครับผมวันนี้ครับ เมนู เมนูอ่อมเครื่องในหมูนะครับ ใส่ผักชีลาวครับ โอ้บอกสองภาษาเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งรสครับ ใส่ปลาร้านำด้วยนี่ ผู้ใดมักก็สิแซ่บอยู่แล้วครับนี่ เครื่องในครับ มีไส้ ไส้ขม มีหัวใจ มีตับครับ มีม้าม ใส่ผักอีตู่ครับ ใบแมงลัก ใส่ผักชีลาวครับ แซ่บครับ เฮ็ดพร้อมกันเด้พี่น้องนี่สองเมนู นี่เป็นเมนูไข่ยัดไส้ครับ สดๆเลยครับนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง แซ่บบ่ ไข่ยัดไส้ไข่ปรุงรสครับ ยัดเอาใส่ในไส้ครับผมใส่ในไส้แล้วก็นึ่งครับ นึ่งก่อนค่อยเอาไปย่างหอมๆครับ ย่างเตาถ่าน กำลังสุกครับผม แล้วก็ฝากช่องน้ำนึงด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้น้ำน้ำเนี่ยครับผมช่องน้อยๆบ่าวต้นคนเมืองเกินร้อยครับผม นี่ก็ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ